ได้ฟังอีกทีหนึ่ง ท่านผู้ใดอยากจะโจทย์ตัวเลขไว้ก็โจทย์ โจทย์แล้วก็ต้องจำด้วย ยอดกฐินสามัคคี วัดป่ามัชฌิมาวาส วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยอดกฐินสุทธิ จำนวน ยี่สิบห้าล้าน เจ็ดแสน สองหมื่น สี่พัน แปดร้อยแปดสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์
สาธุ สาธุ
ยี่สิบห้าล้าน เจ็ดแสน สองหมื่น สี่พัน แปดร้อยแปดสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ ทีนี้พระสงฆ์จะให้พรนะเห็นนะ อนุโมทนาแล้วก็ค่อยแจกอะไรต่ออะไรกัน
เฮ้ยลุ้นลุ้นลุ้นกวดด้วยกันว่ะเอียงไปหาแล้วว่ะ ท่านผู้ว่าหนึ่งคนเนี่ย
ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโส ยะถามณิโชติระโส ยะถา โย วิวัชชันตุสัพพะโร วินัสสตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี เท ขา ยุโก ภวะอภิวันทนาสิ เลสเนจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัน